วันนี้นะคะมาให้กำลังใจพวกเราหลายคนที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะบอกครูว่าไม่รู้จะทำยังไงดีแล้วทำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะ ในวิธีการก็คือครูก็จะขออนุญาตพูดย้ำเรื่องเดิม ก็คือการที่จะแก้ปัญหาได้จะต้องยกใจขึ้นมาก่อน ในเวลาที่ใจของคุณหม่นและมันตกลงไปอะค่ะวิธีการแรกอะคือจะต้องยกจิตขึ้นมาก่อน แล้ววิธีการที่สองนะคะก็คือจะต้องลงมาดูในรายละเอียดในเรื่องของงบการเงินในเรื่องของตัวเลขพูดง่ายๆก็คือเอาตัวเลขมาพูดกันนะคะแล้วก็ในส่วนที่สามแน่นอนก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นที่จะชุบชูจิตใจพวกเราก็คือไม่ว่าการไปไหว้พระทำบุญหรือทำความดีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือเราอะได้อย่างถาวรจริงๆแต่ทั้งสามสิ่งอะค่ะจะต้องประกอบกันก็คือทั้งไปไหว้พระทำบุญชุบชูจิตใจอันนั้นเพื่อในด้านของจิตใจของเราใช่ไหมคะแต่ในส่วนที่สองที่เราอ่ะจะต้องไม่ละเลยมีหลายคนนะคะที่คิดว่าตัวเองไหว้พระแล้วเนี่ยไม่ต้องดูแลตัวเลขไม่ต้องดูแลแฟกต์ไม่ต้องดูแลข้อมูลของบริษัทหรือธุรกิจหรือข้อมูลของชีวิตซึ่งมันทำแบบนั้นไม่ได้ค่ะเราอ่ะจะต้องลงมาดูแลรายละเอียดเช่นคนมาบอกครูว่ามีประสบปัญหาทางธุรกิจก็ต้องมาแยกแยะเลยว่าประสบยังไงเป็นหนี้เท่าไหร่รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่ตัดรายจ่ายได้ไหมเพิ่มรายรับได้ไหมเปลี่ยนรูปแบบหนี้จากหนี้ระยะสั้นให้เป็นหนี้ระยะยาวที่ดอกเบี้ยถูกกว่าได้ไหมคือทุกปัญหาค่ะมีทางออกแต่เริ่มต้นคือคุณจะต้องรู้ให้ให้ชัดก่อนว่าปัญหาของคุณคืออะไรดังนั้นนะคะมันใช้ความกล้าหาญนะคะในการที่จะแผ่ปัญหาของตัวเองออกมาดูให้ชัดๆว่าหนี้ระยะสั้นของคุณสูงเกินไปหรือคุณกู้หนี้ระยะสั้นมาใช้กับวงมาใช้กับกิจกรรมระยะยาวมันก็ทำให้คุณจะต้องเหมือนวิ่งผลัดอยู่ตลอดเวลาดังนั้นพวกเราหลายคนนะคะเป็นหนี้ระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหนี้ดอกเบี้ยเอ่อนอกระบบหนี้แชร์หรืออะไรก็ตามเหล่านั้นเนี่ยก็จะต้องหาวิธีจัดการด้วยการหาวงเงินกู้ระยะยาวมาจัดการกับมันบางคนบอกว่าครูครับถ้าเกิดมีเครดิตที่จะมีวงเงินกู้ระยะยาวอ่ะมีทรัพย์สินที่จะไปเป็นหลักประกันได้อ่ะก็คงจะไม่เป็นหนี้ระยะสั้นตั้งแต่แรกถ้าหากเป็นอย่างนั้นเนี่ยค่ะก็จะต้องหาวิธีจัดการอื่นอีกเช่นการลดรายจ่ายหรือการหาบางสิ่งบางอย่างมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือการมองหาลู่ทางอื่นๆทั้งหมดที่ครูแยกแยะแจกแจงเนี้ยอาจจะเป็นภาพกว้างๆเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันนะคะแต่ในความจริงแล้วครูแค่อยากจะบอกให้พวกเรารู้ว่าปัญหาทุกปัญหามีทางออกแต่คุณอาจจะต้องแผ่มันกางออกมาบนโต๊ะแล้วก็วิเคราะห์ลงไปในแต่ละจุดจริงๆว่าในแต่ละเรื่องที่คุณติดขัดอยู่นั้นเนี่ยคุณจะสามารถแก้ไขเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยได้อย่างไรสิ่งต่างๆอะค่ะถึงจะสามารถที่จะคลี่คลายไปได้แต่มันจะต้องประกอบกันก็คือว่าไม่ใช่แก้แต่ทางการเงินแล้วจิตตกจิตก็จะต้องยกขึ้นมาด้วยและห้ามมีข้ออ้างว่าก็สถานการณ์เป็นอย่างนี้จะให้จิตมันฟูขึ้นมาได้อย่างไร ก็สถานการณ์เป็นอย่างนี้นี่แหละค่ะ ที่จำเป็นที่ต้องใช้จิตที่ฟูในการแก้ไขปัญหา สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากไว้ก็คือว่า business model หรือโครงสร้างทางธุรกิจ พวกเราหลายคนเป็นคนดี เป็นคนเก่ง ไหว้พระถึง แล้วก็มีจิตใจที่ดี แต่โครงสร้างทางธุรกิจหรือ business model รูปแบบทางธุรกิจนั้นเนี่ยเป็นรูปแบบทางธุรกิจที่ไปต่อได้ยาก รูปแบบทางธุรกิจที่ไปต่อได้ยากคืออะไร เช่น เวลาจะซื้อไปซื้อมาเป็นเงินสด แต่เวลาขายกลับขายได้เงินเชื่อ แปลว่าคุณต้องเอาเงินไปให้คนที่คุณซื้อของมาก่อน แต่กว่าที่คุณจะเก็บเงินได้ใช้เวลานานมากกว่า แบบนี้นะคะก็จะทำให้เป็นไปได้ยากมากในการที่คุณอ่ะจะจัดการเลี้ยงธุรกิจไปได้ เพราะแปลว่ายิ่งขายดีก็ยิ่งจะต้องใช้วงเงินเพิ่มมากขึ้น หรือบางคนนะคะทำธุรกิจแล้วเนี่ยลืมคิดถึงค่าเสื่อม ค่าเสื่อมของเครื่องจักรอาคารหรือโรงงานต่างๆเนี่ยเอาไว้ในต้นทุนสินค้า เพราะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเงินที่จ่ายออกไปจริงๆ แต่ในเวลาความจริงแล้วเนี่ยค่าเสื่อมของกล้อง ค่าเสื่อมของอุปกรณ์ ค่าเสื่อมของสิ่งต่างๆ ที่คุณใช้ในการทำมาหากินนะคะ ในวันที่พอมันหมดอายุขัยอ่ะคุณต้อง replace มันใช้เอ่อเอาเงินเนี่ยไปซื้อมันมาใส่ใหม่อะค่ะ คุณก็จะพบว่าอ่ะคุณไม่ได้เผื่อไว้สำหรับค่าเสื่อมราคาของอุปกรณ์ต่างๆ ที่คุณใช้สอยดังนี้เป็นต้นทำให้ธุรกิจอ่ะไม่ได้กำไรจริง ดังนั้นปัญหาของธุรกิจนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่ง ยอดขายต่ำ สอง margin หรือส่วนต่างที่จะทำให้เกิดกำไรน้อย สาม ต้นทุนสูงเกินไปตัดต้นทุนไม่ได้ เครดิตการค้ายาวหรือไม่ได้เผื่อค่าเสื่อมเอาไว้เก็บเงินได้ช้า สู้ๆค่ะ